สบายดีเนาะที่นี่สำหรับเขาสู่ส่องนุมกีเบมสาลาวันมี f เอฟซีอยากให้รีวิวเครื่องเสียงหรือว่าตู้เบสที่ค่อข้างแรกนิด้ีรีวิวเดนะมาดีมาเบิ่งกันเนาะมาทำมาใส่ตู้สูตดใดเป็นตู้สูตรสกูปเปอร์เป็นสวีทนิวคางละ16ใบเนาะเป็นสวีทนิวดอกจะเป็น กิฟสองหนึ่งสองหาเนอะตัวนี้เป็นสูตรของสซูเปอร์เออร์ที่เอฟซีถามมาว่าอยากเห็นรีวิวอยากให้รีวิวไวแน่ตู้อ่ะข้าขงลุงทีปเป่เฟรมสูตรใดเป็นอ่าสวิตนิวสซูเปอร์เนาะขางละสิบหกอ่ามีแพนมีเป่าตีใไซยูเป็นขางละสักีนี่แหละในฤดูกาลสิมาโต้แกล้จะจะตีใส่อีกขางละหกเป็นขางละสักีอ่าเสียงกลางนี่ขางละแปด เนาะเสียงกลางนะสียดนิยวกำลังทีมงานติดตั้งอ่ากำลังติดไฟอ่าไฟฟ้าก็จะมีประมาณ3าหาดอกบีมกับอ่าซ่าบีมกับหกหกหกตูสองขางสองขางสกู๊ปเปอร์สกู๊ปเปอร์ เป็นตูนาเปิดนเนาะดอกกิฟต์สองหนึ่งสองหาซองเย็ดนิว้วขนาดก็จะประมาณอยู่หนึ่งสองสามพมาณอ่ะแปดสิบมาเบิงอ่าพาวเวอร์เอมพาวเวอร์เอมเนี่ยโอ้เปลือกลายตัวนี้ก็จะมะีทับกับพันสอง ครับเบรดไอ้หกพันกับครับกลางเนาะตัวนี้เป็นวอชพีกหาพันธุเพราะว่าก็จะมีหลายรุ่นเพราะว่าในยุคตัวน,นั้นยุคที่วอเทคกหาพันออกมาดังๆในยุคตัวน,นั้นเนาะแต่ทับปีนี้ยังยังไมท่ทันออกมาวอเทคกหาพันออกมาก,ก่อนก,นกลำลังเคลื่เทียบวัชพีกหาพันแต่ว่าเป็นเออ่โหลดซีโอม ก็ซื้อโบเทิหาพันธมาลินก็จะมีโบเทกหาพันธ์อะไรมีทับติดมาน้ำโอ้แอ็มนี่เก็บใส่เล็กบุดีลายธรรมดานี่ก็ต้องถึงลักสู๋ก็ต้องเมนเฮดใส่เล็กเป็นเล็กเขาพายเขาหมันแต่ว่าโอ้อยากเฮตไซเล็กเขาไม่มีโอกาสเลยเฮตอ่ามะเบิองเออเท่าเบิองมิกเซอร์บัานเนาะขึ้นเวทีแล้วหนึ่งตัวนี้เป็นอาจารย์ควันอาจารย์ควันมือไฟเนาะผู้ผู้คุมไฟ อ่ามิกอ่าเป็นวัลเจอร์ X สามสองแหลกเนาะพอาเกิดจะเป็นวันนี้จะมีแต่สองอยางเนาะมินสะดวกสบายตัวดีเป็นอาจารย์เตีย่ยอาจารย์เตีย่ยกเ็เดือดหวานเนาะเป็นมือก้องข้างหน้าาเข่าก้อง,ม,องมันนี่เปียกเบิ้ดมันนี่เล่ากัได้ตรงนี้นะทีมงานกำลังอา่าที่ตั้งไฟ กริะลินมาคืนนี่เไรแต่บริลลินเพราะว่าฝนตกมันนี่ลินอยู่ตะเกียดญ่เนาะให้ใช้เบิง้งประมาณลอยกว่าโตมาเบิ้งมาแลงนี่เต็มบอ่อเต็มบอ่อมาแล้งเนาะก่าลังติดต่างกําลังติดต่างสายสัญญาณเสียไปเลยเด้อมอนิเตอร์ของมือติดต่าง เดี๋ยวสิพาพไปเบิงเบิงอีกขางหนึ่งเนาะพาวเวอ็มโอ้ว่าพ้นเล่นงานหลายมันคือนักนองตัวนี้อาจ,จารย์สันผู้ต่อซ้ายหรือว่าผู้ติดตั้งแอม คันนี้ก็จะเป็นเอกลกยะพัดสองคาร์ลสองตัวเพราะว่าถือคาร์ลสิบหกดินสองอุ้มตัวนี้ไอ้หกพันสองหน่วยก็เป็นครับเสียงกลางตัวนี้เสียงแหลมตัวนี้หันซื้อตั้งแต่แต่ข้าวต่างวันที่ติดแต่ข้าวสิบเจ็ดปีหลังคุณตะกี้เห็ดข่ายมุ่ยซื้อมากอ่านมาผักมุ่ยก็เลยติดมาเลยก็เอามาครับเสียงแหลมก็อสีแอมสิบปนกันมันลายยุกเนาะุงกจีเปรย์เพราะว่าตั้งแต่ปีสองพันห้านี่ก็สองพันสอง กับสิบเจ็ดปีกับสั้วปีบานนี้มันพอมีแอมใส่ก็เลยใส่ใส่มาเลยก็อยากซื้อรุ่นเดียวกัน,นแต่ว่ามันพอมีใส่ก็ใส่ไปก่อนอ่าตัวนี้เป็นจักรปันไฟของเดนยูตัวนี้อ่าเป็นเจ็ดชิพาคีบีเอใส่ได้อยู่แต่บมเต็มที่ปลนไไง แต่ว่าคันเพิ่มต้องนักกว่านี้หันยันมีปัญหาเรื่องจากปั่นไฟจะเป็นจะเพิ่มเป็นรอยรอยซิมหาบอ้ะนีสั่งนาะมันเป็นแก่เครื่องเสียงมอเตรบอมอเตรบอ,อ,บอเออมอสีดังละบอเากำลังต่อสายสีร่องเสียงเสียงนัะ กระเดืองคมดีตูสูตรนี่ม,กมกากมากเลยตามที่เคยใส่ตูมาลายสูตรเนาะจะเป็น,นบบอะวบลโบหรือว่าอิตาีหรือว่าเทอร์โบบบตัวน,นี้สกูเปอร์ที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่าตามที่ันติกาท่ลินมาตามที่ใส่มาหารุ่นลุ่นโมเมนต์นาะ แต่ว่าคืนเสียงโอเคเป็นลูกดีเดียกำลังพิมานกำลังอีพมระสามสิบวิธีที่สมบูรณ์ พาตู่ม <c ười> mm. hmm. ือเงียเงียบวันหนึ่งฮักบริคือตู่จอดมากเหมือนกันข้าลัางในปูผาก้าลังเกียมชะลอกกันจะลืมมามอน้ำกันมาแลงอยู่บ้านตะกีดใหญ่เมืองลางงามแพงสาลาบัติลอยกระโตเมืองมาแลงเต็มบ่อเต็มบ่อมาแลก ถือเบียร์กประมาณลอยลอยกลัวในรมของบ้นแหล การคล้ายเครื e ่องเป็นงานอ่าเป็นงานคอนเสิร์ตที no. ่ว่าลงเองเนาะเป็นเกินเกินแค่นี้เกินเอินมาเป็นงานคอนเสิร์ตเป็นโมเมนต์บุญบานเพราะว่าในส่วนตัวนี้เดี๋อดูตัวนี้ส่วนเขาพันธ์สาเนี่ยโมเมนต์บุญบานเถอะเรามาฟังเมืองแมลงลูกเบสตัวบากระเดีองที่มิดสไน เี่อนี่จะบุคคลมีคนนั่งตังปันไหน,นเป็นสไลด์เป็นคอนเสิร์ตจะเป็นยืนเส่าแบบบริติแบบง่ายๆแบบมีหลอบนะประมาณว่าอากาศมันคือว่าออโอเคเลยแยงดีเลยแยงดีมันี น่าจะดาเนินง,งานกันดได้ไหมเกิดว่าอาจจะโอเคเนาะดำเนินะาการกันได้พอมามืดเป็นคืนที่ซองเลยมันีฮันที่เซนติเซนต์<า>มุนมั่นกันแน,น่นมาแรง,รงเล่นมือขาดเอทีเอฟซีเฮ้าอยู่ใกล้ๆ อันนี้เป็นการรีวิวเนาะทีเอฟซีอยากให้รีวิวอยากให้รีวิวตู้แล้วก็เครื่องเสียงหรือว่าเป็นผ้าเวอร์ที่ลุงที่เปรมสายเนาะก็จะมีในตำนานแหละในฤดูกาลสมาตุกเลนสมามีแพนอยู่ข่างละสักสี่จะตีใส่ขางละสี่เท่าี้ขางละสิบหกเนาะจะตีใส่อีกเพิ่มมีข่างละแปดเดี๋ยวจะยกเวทีขึ้นไปอีกเป็นหาสันติดตามเด้อ อ้าคลิปนี้กับซิมี่เจชัมนี่เนาะขอบใจที่ติดตามหับส้มอ่าพบกันใหม่ในคลิปหนะ้า